ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการดูรายชื่อลูกค้าทั้งหมดนะครับ ก็คือเราอยู่ที่ตัวหน้าเว็บไซต์เนาะแล้วกดไปที่เมนูแฮมเบอร์เกอร์ด้านข้าง กดตัว dropdown ลงมา แล้วก็กดที่รายชื่อลูกค้าครับผม เมื่อกดที่รายชื่อลูกค้าก็จะมาหน้ารายชื่อลูกค้า คราวนี้เราจะโชว์ลูกค้าทั้งหมดบนเว็บไซต์ครับผม โดยที่จะบอกว่าลูกค้าทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ ก็คือ 88,275 คน ฟิลเตอร์ที่เราใช้งานได้ก็คือจะมีลูกค้าทั้งหมด ลูกค้าของฉัน ลูกค้าที่ช่วยขาย default จะเป็นลูกค้าทั้งหมดครับ โดยที่เราก็ค้นหาด้วยเบอร์หรือชื่อก็ได้ครับผม กรณีที่เป็นลูกค้าที่ช่วยขายหมายถึงอะไร ลูกค้าที่ช่วยขายก็คือหมายถึงว่าเราเคยออกออเดอร์ให้กับลูกค้าคนนี้แล้ว แต่เราไม่ได้เป็นผู้ดูแลเขา ไม่ได้เป็นเจ้าของลูกค้า แต่ถ้าเป็นลูกค้าของฉันก็คือเราเป็นผู้ดูแลลูกค้าครับผม แล้วก็เราก็ออกออเดอร์ให้กับลูกค้าคนนี้ ก็คือเราเป็นผู้ดูแลเขานั่นเอง แต่ถ้าเป็นลูกค้าธรรมดาแบบนี้ ที่ยังไม่มีตัวแท็กอะไรเลย ก็คือหมายถึงว่าลูกค้าบนระบบเฉยๆครับผม ที่เรายังไม่ได้มีการเคยซื้อออเดอร์หรือขายให้เขาประมาณนี้ครับผม โดยที่สิ่งที่เราทำก็คือเราสามารถฟิลเตอร์ลูกค้าของฉันได้ กดค้นหาครับ ก็จะเจอคำว่าลูกค้าของฉันหมดเลย จะมีสถานะบอกว่าเป็น waiting ก็คืออาจจะออกออเดอร์แล้วแต่ยังไม่ได้ approve หรือว่ายังไม่เคยมีการซื้อออเดอร์เลยแบบนี้ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่ช่วยขายก็ค้นหาได้เหมือนกันแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเมื่อเราดูข้อมูลทั้งหมดเสร็จปุ๊บ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดบนเว็บไซต์ได้เลย เราอาจจะกดแท็บอื่น อยากต้องการดูข้อมูลของลูกค้าที่ชื่อตัวธิดารัตน์ก็กดเข้าไปดู ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆได้ตรงนี้ หรือเราบอกว่าเราอยากดูข้อมูลลูกค้าที่ช่วยขายไป ก็กดคลิกเข้าไปดูครับผมก็จะโชว์ข้อมูลว่าโอเคเขามีเป็นลูกค้าสมัครจากช่องทางไหนลูกค้า Big Boost หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวมีใบกำกับภาษีหรือไม่ แล้วก็ออเดอร์ที่เขามีอะไรบ้าง ก็จะมีออเดอร์ของลูกค้าคนนี้ทั้งหมดเลยครับผม มีสิทธิ์คงเหลือว่าเหลือเท่าไหร่ ราคารวมเท่าไหร่ครับผม มีออเดอร์แบบไหนบ้าง อันนี้ก็ดูได้หมดเลยครับผม กดเข้าไปดูคอร์สคงเหลือของลูกค้าก็ได้ครับผม ก็คือจะเห็นว่าโอเค ลูกค้าคนนี้จะมีคอร์สคงเหลือเท่าไหร่บ้างประมาณนี้ครับผม